สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา อัปเดต บอนสีที่ผม เพาะเมล็ดไปนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมผ่าหัวไปเหมือนกัน วันนี้มีสองอย่าง จะมาอัปเดตให้ชมกันเนาะ คือ ตัวแรกคือตัวนี้เป็น ตัวเพาะเมล็ดนะครับ เป็นบอนสีจอมทัพที่ผมสั่ง มาจากใน Facebook เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอัตราการงอกของเขาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค นี่นะครับ อันนี้เขางอกแล้ว ส่วน อัตราการงอกของเขาก็ <laughs> ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ ผมเพาะไปสามสิบเม็ดเนาะ ตอนนี้เขางอกออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ออกมาเก้าต้นนะครับ โอ้ย ถือว่าน้อยมากเลย ก็วันนี้เป็นวันที่แปดนะครับ แปดมกรา ตัวนี้ผมทำ ผมลงเพาะวันที่ แปด เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีที่แล้ว ก็ผ่านมาสองเดือนนะครับ ก็ต้นขนาดนี้เนาะ มันจะมีต้นเล็กๆอยู่นะครับ ที่ว่าใบเขากำลังออก อย่าง เดี๋ยวผมชี้ให้ดู ตรงนี้เนาะ ตรงนี้อาจจะเป็นใบใหม่ของเขา เขาก็จะเริ่มงอกตามมานะครับ อ่า วันเนี้ย ผมจะ เอาไอ้ตัวที่เขางอกออกมาเนี่ย แล้วก็เอาไป แยกใส่ใน กระถางใหม่เนาะ อ่า เขาจะได้โตเร็วๆ ส่วนที่เขายังไม่งอกนี่ก็ผมก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เผื่อเขาจะงอกออกมาเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นพญามนนะครับ ที่ผมทำคลิปผ่าหัวไป ก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ตัวนั้นจะผ่าวันที่ เอ้ย ผมเพาะวันที่แปดเนาะ อันนี้ผมผ่าวันที่สิบห้า พฤศจิกาเหมือนกัน ก็เกือบๆจะสองเดือนแล้วนะครับ พอดี มีพี่คนหนึ่งเขาถามออก เขาถามมาว่า เออ เขางอกหรือยังเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ก็ เลยมาถ่ายอัปเดตให้ดู ก็ยังไม่ครบสองเดือนนะครับตัวนี้ โอเค นี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็งอกออกมาก็ไม่เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าเราผ่าชิ้นเล็กเนาะ ผมผ่าชิ้นเล็กแล้วก็ อัตราการงอกของเขาแล้วก็ การเจริญเติบโตของเขาอ่ะมันจะช้านะครับ อ่า ส่วน ส่วนตัวที่มีเขี้ยว แบบเนี้ย พวกเนี้ยเขาจะเกิดมาก่อนเนาะ ส่วนชิ้นที่ไม่มีเขี้ยวก็ เขาก็กำลังทยอยเหมือนกันนะครับ จากที่สังเกตดูเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาตัวที่เป็นใบใหญ่ๆพวกเนี้ย ออกแล้วเหมือนกัน ส่วนที่เหลือก็จะเอาเพาะไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ ผมผ่าไปประมาณ สี่สิบหก ชิ้นนะครับ ตัวนี้จะได้มา ประมาณ เดี๋ยวผมขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้ก็แปดชิ้นเหมือนกัน อ่า อันเมล็ดมีเก้า ตัวผ่ามีแปด ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าผมผ่าชิ้นเล็กเนาะ ส่วนบางชิ้นที่เขายังไม่ออก ตัวนี้ก็ไม่เน่านะครับ ก็เราก็ รอต่อไป เดี๋ยวเขาก็ออกเองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ย้ายลงในกระถางกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวส่วนดิน ผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีว่าใช้อะไรบ้าง โอเคครับ อย่างแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดินใบมะขามนะครับ ดินหมักใบมะขามกับแกลบเนาะ ที่ผมหมัก ไว้แล้วก็ ตัวนี้จะเอามาใส่ตัวที่มันเป็น ตัวที่เพาะเมล็ดนะครับ ก็ผมจะใช้ใช้กระถางสี่นิ้วนะครับ แล้วก็เอาดินใส่ ใส่ให้เต็มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ผมจะนำเอาน้ำมาลดก่อน ลดให้ดินเขายุบไปนะครับ อ่า แบบนี้ เพื่อที่ว่า เวลาเราปลูกเราเอาลงไปอย่างเงี้ย แล้วก็เรามาลดน้ำที่หลัง ดินเขาจะได้ไม่ยุบนะครับ ก็ลดน้ำเข้าไปก่อน แล้วฉันเอาตัวนี้ออกมา หนึ่งกระถางผมจะใส่ประมาณสักสามต้นนะครับ เพราะว่าต้นเขาเล็กอยู่เนาะ ไว้เราค่อยมาแยกอีกทีนึง ว่าตอนอยู่ในไอ้อะไรนะ กล่องตัวเนี้ย ดินมันน้อยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรากเขาจะแทงลงไปไม่ไม่ไม่ ได้ไม่เยอะนะครับ ก็หา ไม้หรืออะไรก็ได้ครับมันแงะออก แงะลงไปในดินเลยนะครับ ให้ดินติดมาแบบนี้เลย นี่นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปวางไว้เลย เดี๋ยวเราจะวางไว้เฉยๆนะครับ ไว้เราค่อยเอาดินลงมากบอีกทีนึง หรือจะทำเป็นหลุมไว้ก็ได้นะครับ ทำเป็นหลุมไว้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาวาง เดี๋ยวต้นบอนเรามาวาง ก็ค่อยๆแงะออกมานะครับ โอเค ตัวนี้รากเขาจะยังไม่ค่อยเยอะนะครับ พยายามเอาออกมาให้เป็นแบบลักษณะนี้เนาะ มีดินหุ้มออกมาด้วย โอเค ได้อย่างนี้แล้ว เราก็โรยโรยดินลงไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะมากโอเค แค่นี้ก็รดน้ำเหมือนกันครับ ทำแบบนี้เหมือนกันเลยดินตัวนี้แนะนำให้เพื่อนๆร่อนก่อนนะครับ ร่อนเอาแต่ตรงที่มันเป็นเศษเล็กๆเนาะ ดินที่มันเป็นดินก้อนใหญ่ๆก็ร่อนออกไปก่อนนะครับโอเค ต้นนี้จะใหญ่หน่อยนึง รากเขาเยอะ ไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับ ตัวนี้ถ้าดินยังมีความชื้นอยู่ แล้วก็เราอบ อบเขาไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวรากเขาก็จะยิ่งเดินดีนะครับ ก็ตัวนี้ต้นเขาเล็กอยู่ก็ยังจะไม่ใช้เป็น ใบก้ามปูนะครับ เขารากเขายังไม่แข็งแรงเนาะ เขาเพิ่งงอกออกมา ก็เราจะใช้ดินที่มันรากเขาเดิน หาอาหารได้ง่ายๆนะครับ ไปก่อน โอเค ครบหมดแล้วเก้าต้น ก็ หลังจากนี้ก็ ผมจะเอาไปเลี้ยงไว้ในตู้อบนะครับ รองน้ำไว้ก้นกระถางเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งชุด คือ พญามนนะครับ พญามนเดี๋ยวผมจะทำเป็น จะใช้เป็นอะไรนะ ใบก้ามปูนะครับ อ่า ในส่วนของชิ้นผ่าพญามนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นดิน ดินหมักใบมะขามนี้กับ ใบก้ามปูนะครับ ตัวนี้เป็นใบก้ามปู ตากแห้งนะครับ อ่า แล้วก็ผมเอามา ขยำขยำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ แช่เพื่อที่ว่า จะให้เขาอ่ะอุ้มน้ำไว้ด้วยเนาะ ผมจะไม่เอาใบแห้งเขาไป ไปปลูกนะครับ ตัวเนี้ยแช่ไว้เพื่อที่จะให้เขา อ่า อุ้มน้ำไว้ด้วย แล้วก็ ให้เขาคายสารแทนนินที่อยู่ในใบนะครับ ตัวใบก้ามปูเนี่ยมันก็มีสารแทนนินอยู่ด้วยนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับน้ำใบหูกวางหรือว่า น้ำไอ กาบมะพร้าวสับนะครับ ตัวเนี้ยพืชทุกชนิดอะเวลา เขาเป็นใบแห้งอะเขาเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ย ทุกทุกชนิดเลยเขาจะมีสารแทนนินอยู่ในตัวนะครับ แต่ ที่มีเยอะ ก็ จะเป็นพวกใบหูกวางแล้วก็พวกกาบมะพร้าวแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้ผมเคยเลี้ยงปลากัดมา แล้วก็ ส่วนมากจะใช้พวกนั้นมากกว่าเนาะ มันจะดีไปกว่ากับอะไรนะ มันจะดีกับปลาปลาสวยงามนะครับที่เราเลี้ยงเนาะ แต่กับพวก พวกไอ้พืช <coughs> พืชหรือต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ชอบสารแทนนินนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมจะกรองเอาตัวนี้ออกนะครับ กรองเอาน้ำออก เดี๋ยวจะกรองให้ดูเลยว่าค่ะ อ่าน้ำสารแทนนินอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค นี่นะครับสังเกตดูน้ำ น้ำจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ก็ เอาแช่ไว้ก่อนสักคืนหรือสองคืนเนี่ยก็จะดีนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้เนาะ ก็อย่างน้อยเราก็ แช่ละลายสารแทนนินที่อยู่ในใบไม้แห้งของเราออกแล้วเนาะ มันก็จะดีต่อกับพืชของเรานะครับ ก็ส่วนอันนี้ก็ ผมจะล้างน้ำก่อนเนาะ ล้างสักรอบหรือสองรอบนะครับ ก็ขยำขยำหน่อย ก็ที่ผม ขยำให้มันละเอียดแบบนี้คือว่า บอนของเราอ่ะเราเพิ่ง อะไรนะเขาเพิ่งมีรากนะครับ ก็เลยต้องขยำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ถ้าเราเอาใบที่เขาแบบ ใบเต็มๆมาอย่างเงี้ยรากเขาจะ แบบยังไม่แข็งแรงนะครับ เขาจะแทงทะลุใบนั้นไม่ได้เนาะ ก็ขยำให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากนี้เราจะนำไอ้ตัวเนี้ยไปผสมกับ ดินหมักใบมะขามของเรา อืม ก็ใช้อัตราส่วนก็ ไม่ต้องเยอะนะครับ แค่นี้พอ เพราะว่า ถ้าใส่เยอะไปรากเขาก็จะ อย่างที่บอกนะครับ รากเขายังไม่แข็งแรงเนาะ ผสมไปแค่นี้ก่อน ไว้ถ้าเขาโตอีกหน่อยเราค่อยใส่เยอะๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ไปประมาณ สองต้น ต่อหนึ่งกระถาง ก็ผมจะใส่ไว้กระถางละ สองต้นนะครับผม อ่า ไว้เขาโตก่อนเราค่อยมาแยกอีกทีนะครับ โอเค เหมือนกันนะครับ ที่การแยกก็ หาอะไรก็ได้มาเขี่ยเขาคุยขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า ลากเขา ก็ไปวางไว้เหมือนเดิม อืม นี่เดี๋ยวเราคุยดินขึ้นมาหน่อยนึง ก็เอาดินกบลงไปนะครับ ก็ที่ผมไม่ใช้เป็นใบหูกวางล้วนก็คือ ผมอยากให้เขาอ่ะ ให้รากเขาอ่ะมีดิน ดินไว้ยึดด้วยนะครับผม อ่า จากนั้นก็เดี๋ยว เอาน้ำมาลด ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะครับ เพราะว่ารากเขาอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ อารมณ์เหมือนกับ เขาเกาะทรายเนาะ ก็เดี๋ยวเราเอาไป ใส่ตู้อบแล้วก็ ลองลองก้นไว้แล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะ โตเองนะครับ ก็ถ้าว่า ดินเขาไม่แห้งนะครับ เขาก็จะไม่เป็นไรเนาะ ถ้ามีความชื้นอยู่ตลอดก็เดี๋ยวเขาก็รอดนะครับ จริงๆตัวเนี้ยผม ผมย้ายช้า ถ้าว่าย้ายตอนประมาณเขาออกมาใหม่ๆเงี้ย เขาจะโตเร็วนะครับ เพราะรากเขาจะหาอาหารได้เร็วกว่า ตัวปกติผมจะ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ผมก็จะแยกออกมา ก็ ทันทีที่เห็นว่า อะไรอะ เขามีใบเกิดขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้ใบเขาก็เริ่มใหญ่แล้ว เนี่ย อารมณ์ประมาณถ้าผมย้ายตั้งแต่ เขาเป็นใบแบบนี้ ใบเล็กๆ แบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่า เขาจะโตเร็ว เพราะรากเขาจะได้อาหารเร็วนะครับ ก็ผมเพาะในทรายคือทรายอ่ะเขาจะไม่ค่อยมีสารอาหารอะไรนะครับ ยิ่งเราเอาลงดิน เร็วมันก็จะ โตเร็วเนาะ นี่ก็ดึงออกมาได้เลย อ่า อันนี้ผมจะเอาใส่สามต้นเลย ก็ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ใน กระบะไว้ กระบะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลอง เอาน้ำใส่ไว้ข้างล่าง ลองน้ำไว้ น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ประมาณครึ่งนิ้วก็พอ ก็เอาต้นของเรามาเรียงไว้เลย โอเค แบบนี้แล้วก็ อีกอย่างที่ต้องทำคือ อ่ะ ถุงพลาสติกนะครับ เอามาปิดไว้ ปิดไว้แบบนี้หนึ่งชั้น แล้วก็ หาเชือกอะไรก็ได้ครับ มามัดไว้ แบบนี้เลย แล้วช่วงแรกๆประมาณ สองสามวันนี้ก็ อย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดนะครับ ก็เอาไว้ในร่มก่อน เดี๋ยวรอสัก พ้นสาม สามวันไปค่อยเอาไปวางไว้ แบบว่า ให้เขาโดนแดดเนาะ แต่ว่า อย่าให้เขาโดนแดดโดยตรงนะครับ ก็ควรมีสแลนอะไร บังแดดพรางแสงเขาไว้นะครับ ก็ในส่วนที่เหลือ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมันงอกยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ให้ชมกันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณมากเลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ